สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ชีวิตหรูแอน สิเรียมวัย 51 ปี แต่งสามีฝรั่งซื้อหมู่บ้าน 400 ไร่ให้อยู่ เรียกมาดามได้ไม่ติด บ้านหลังดังกล่าวนั้นตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า 400 ไร่ที่บางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มีการออกแบบให้เป็นลักษณะของรีสอร์ท ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้และดอกไม้นานาชนิด ขณะที่พื้นที่ภายในก็ยังมีทั้งสนามเทนนิส สระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกายและอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงมีห้องนวดแผนไทยอีกด้วย ทั้งนี้คนที่เป็นเจ้าของและดูแลที่นี่อยู่ก็คือสามีชาวอังกฤษของเจ้าตัวอย่างจัสตินเท็ด นอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัยแล้ว ดาราสาวยังเปิดให้คนภายนอกได้เข้าไปพัก โดยต้องจองแบบเหมาหลังอีกด้วย ขณะที่พื้นที่ภายในยังมีทั้งสระว่ายน้ำสนามเทนนิสฟิตเนส และบ้านหลายหลังตั้งอยู่รวมกัน รวมถึงมีห้องนวดแผนไทยอีกด้วย โดยมีการออกแบบให้เป็นลักษณะของรีสอร์ทราวกับห้องพักในรีสอร์ทระดับ 5 ดาว ท่ามกลางความร่มรื่นของต้นไม้ใหญ่และดอกไม้นานาชนิดที่ปลูกไว้เต็มพื้นที่ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก treeswet.info
ขอบคุณครับ